สายย้อนมานะครับ ดู ฟอร์มบีครับ ศูนย์ อ๋อ ไซส์ไม่โตนะครับผมปลาช่อนเล็กๆตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆก็ไม่รอดนะครับผมเต็มคำ กะปอมBนะครับ เหยื่อคล้ายธรรมชาติมากครับขาตีน้ำตั้งตีไปไกลนะครับตีขึ้นชายหญ้านะครับผมแล้วผมค่อยๆลากลงมานะครับผม ตีย้ำไปย้ำมากัดเลยครับโอเคตัวนี้ผมขอเก็บนะครับเก็บไปทำอาหาร โอเคครับผม กะปอมBนะครับ สุดยอดครับ
ไปเลย ไป
กันแล้วครับ สายย้อนมานะครับ โดน โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้เป็นชะโดนะครับชะโดป๊อกนะครับ <laughs> ผมนึกว่าไปช่อน ว้า ครับ เนี่ยครับ ไม้คลองครับผมวันนี้น้ำสวยมากๆเลยคลองใหญ่เหมือนกันครับ <laughs> ผมตีข้ามฝั่งครับแต่ว่ามันไม่ข้ามไกลมากๆครับผม ทีแรกผมได้ไปช่อนไปนะครับทีนี้ ได้ไปชะโดนะครับชะโดป๊อกลูกไปชะโดนะครับ ตัวนี้ผมปล่อยไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยปล่อย กะปอมB แป๊บนึงครับขอถ่ายรูปก่อน โอเค ครับปล่อยไปเลยเนาะ ชะโดเล็ก ไปโตก่อนเดี๋ยวค่อยมากัดใหม่เด้อ ส่งสายนะครับสายวิ่งปู๊ดผมนึกว่าไปช่อนดีใจหมด ครับกะปอมBนะครับเหยื่อจากค่ายจำนะครับผม บายนะเป็นหนึ่งครับ action เงียบๆนะครับแล้วก็เดินมาเบาๆนะครับขาตีน้ำต๊อกๆนะครับ เรียกดึงดูดความสนใจของปลาได้ดีมากๆเลยครับผมโอเคกะปอมBนะครับ สุดยอดครับ